ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 เมษายน พศ 2565 ที่สวนป่าตาหมออำเภอราศีสไลย
ขยับเข้ามาใกล้
จังหวัดศรีสะเกษนี่คือสวนไม้ฮวงหัวลี่ที่สวยที่สุด ในอีสานใต้ วันนี้ผู้ใหญ่วุฒินะครับ ได้มาเยี่ยม
ๆน่าเจริญ
ชมสวนไม้ฮวงหัวลี่ของเรานะครับ นี่คือไม้อายุ2 ปีนะครับ
2 ปีโอ้
ไม้อายุ2 ปีนะครับ ความขนาดโตเขาจะ2 ถึง 3 นิ้วนะครับ นี่ฮะ2 ถึง 3 นิ้ว
กี่ปีนะครับเนี่ย
2 ปีครับ
2 ปี
ไม้นี้2 ปี นะครับ2 ปี ทีนี้ ไม้ ไหหนานฮวงหัวลี่หรือพยุง ไหหลำของเรานะครับ ปลูกไว้นะครับ มีความหนานะครับ มีความหนา3 นิ้วขึ้นไปนะครับ สามารถขายเขียวได้3 ถึง 5 ปีขึ้นทะเบียนไซเตสเสร็จสามารถขายเขียวได้ อย่างนี้ก็ถือว่า จะประมูลกันที่ประมาณต้นละ 10,000 บาท อันนี้คือราคาประมาณนะครับ
ณตอนนี้
ณตอนนี้ถ้าเราปลูกไว้100 ต้นนะครับ ในที่1 ไร่อย่างเงี้ยฮะ1 ไร่อย่างเงี้ยนะครับ
ตรงนี้ประมาณ
ทั้งหมดแปลงนี้ 11 ไร่ก็จะประมาณ 1,200 ต้นครับ
1,200 ต้น
จากที่นาเปล่าๆของเราก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นมูลค่า 120 ล้านได้ ปลูกไว้อายุ8 ถึง 10 ปีสามารถขุดขายได้ มีมูลค่า สูงมากทางการตลาด
สูงเยอะนะครับประมาณ3 เมตร
นะครับ
3 เมตร 4 เมตร
ไม้ของเราหนึ่ง ไม้เป็นไม้ที่ราคาแพงที่สุดในตลาดโลก และเป็นอันดับหนึ่งของตลาดจีน ส่วนที่สองไม้ของเราเนี่ยจะมีการออกใบรับรองสายพันธุ์แท้ให้ คือมีแก่นทุกต้น แล้วออกใบรับรองประกันราคาซื้อคืนเมื่อไม้ อายุ8 ถึง 10 ปี ประกันราคากันที่กิโลกรัมละ500 ถึง 5,000 บาท อายุ8 ถึง 10 ปีขายได้นะครับผู้ใหญ่ แล้ว 10 ต้นขึ้นไปเราจะ MOU ให้กับพี่น้องเกษตรกรขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรนี่คือ ไม้สายพันธุ์ใหม่ พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่นำเข้ามาปลูกในประเทศไทย ให้พี่น้องเกษตรกรติดตามนะครับ ไม้ ไหหนานฮวงหัวลี่ ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดโลก สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากครับ
ครับ